ขอทางทองครับ มา เจริญพระพุทธมนต์นะครับรอบวันหกโมงครับ
อะไรคะ
ถ้า
อ่าไปไหว้ข้างบนไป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 ไหว้
ก็ อยู่ใกล้เคียงหัวหินก็มาร่วมพิธีได้หกโมงขึ้นด้านบนเสร็จใช้บันไดด้านข้าง
ยุ้ยจุงน้องด้วยสิ
ปิดทองได้ปกตินะครับ
ยุ้ย
คนไหน
แต่ถ้าลงบันไดหลังแนะนำด้านหลังเป็นวังมัจฉาครับเลี้ยงปลาให้อาหารปลาครับวันนี้วันหยุดพิเศษ
มามา
อ้าวไม่ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
เมื่อวานวันอาทิตย์ก็คนเยอะพรุ่งนี้วันแม่ไหว้
ฮะ
ใช่ปะ
พระเสร็จเที่ยวด้านหลังวังมัจฉา
อะไร
เขาบอกว่าบันไดข้าง
เลี้ยงปลาให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วก็ตรงเข้ามาเห็นรูปจระเข้ด้านหน้านะครับบุญกฐินครับบาทสองบาทไม่เป็นไร นะครับใส่ปากจระเข้ไว้จระเข้เป็นสัญลักษณ์ของกฐินครับที่สมัยโบราณเขาว่าชุดนี้ อยากให้เก็บเพราะผมเปิดราคาของขวัญเป็นพระเก่าดูปีครับพระดูปีนะครับหลังให้เหมือนกันนะครับ
แล้วทางนู้นจะมีวะมีเห็นปะ
แป๊บหนึ่งนะร้อนมาก
พระคนละรุ่นครับ ยี่สิบเท่ากันถ้าด้านโน้นจะเป็น ด้านนี้เป็น รุ่นนี้ปีหกห้าหลังท้าวเวสสุวรรณครับ ถ้าด้านโน้นยี่สิบเป็นหลังเลือด ถ้ารุ่นนี้
ร้อนเข้าไปแล้วพักก่อน
แป๊บเดียวเดี๋ยวครับกลับแล้ว
ตรงนี้เก้าบาทห้าแต่ตรงนี้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ มากันที่วัดห้วยมงคลครับ เชิญวัดห้วยมงคล วัตถุมงคลก็มีตั้งแต่องค์ละสิบบาทยี่สิบบาทดูปีครับพระคนละปีราคาเท่ากันด้านหลังหลวงปู่ทวดไม่เหมือนกันครับ ให้ตั้งใจอย่างนั้นนะครับส่วนตรงนี้ท่านจะชอบรุ่นไหนก็แล้วแต่ท่าน นะครับโน่นบุญใหญ่ครับแนะนำทุกคนคือบุญกฐินครับบาทสองบาทไม่เป็นไร ถ้าวัดทั้งทีครับอานิสงส์ใหญ่วัดละครั้งปีละครั้งบุญกฐินเหมือนได้ถวายสังฆทานกับวัดเป็นเหรียญใส่ปากจระเข้ไว้ครับเป็นแบงค์เสียบไม้ปักธูปเลย
เวลาเห็นพระองค์ใหญ่ปะ
เสียบไม้ปักธูป
ใหญ่ไหม ใหญ่ปะลูก
อธิษฐาน
พระองค์ใหญ่แค่ไหน
เน้นเรื่องให้มีสติปัญญาเฉียบแหลม
ใหญ่มากไหม ใหญ่ขนาดไหน
ทำมือทำมือ
ไหนทำมือที่ใหญ่ขนาดไหน
อ่านี่สัญลักษณ์กฐินนักเรียน
ใหญ่ขนาดไหน โอ้พระทำอย่างนี้เหรอทำไง
เป็นรูปจระเข้ถ้าป่าไม่มีรูปจระเข้
พระนั่งนั่งทำมือไง
มาที่
กฐินทอดได้วัดละครั้งปีละครั้งครับ
โอ้นั่งสมาธิ
อันดาอัน
หลังออกพรรษา
ดากลัวเปล่า
สัญลักษณ์มีบ้าง
ไม่กลัวกลัวทำไมก็เป็นรูปปั้น
เขาเป็นคือรูปปั้นของปอเขาเขาทำเป็นรูปปั้น
ขาบ้างเป็นรูปจระเข้บ้าง
อะไรเขาเป็นอะไรนะคะเขา
อธิษฐาน
เขาเขาเป็นรูป
เป็นรูปปั้น
อ่าให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมแข็ง
ปั้นเขาเขาทำกับเป็นรูปปั้น
เขา
แรง
ให้
ทำมือไง
มั่นคงหนึ่งบาทก็ได้บุญนะครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
ถ้าทำบุญแล้วเดือดร้อนอย่าทำจำไว้หนึ่งบาทก็ได้บุญ
เขาทำอย่างนี้เหรอ
ทำแล้วอย่าให้เดือดร้อน
ต้องมีหู
ทอดกฐินวัดละครั้งปีละครั้งเอาหกร้อยครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊านางกำลังแข่งคู่อื่นเขาและไม่ปวดหนูเลย
ถ้าหนึ่งร้อยพอ อ่าถ้าหนึ่งร้อยพักผ่อนดีได้อ่าถ้าสองร้อยจะได้เหรียญ
อืม
สองร้อยจะเป็นเหรียญครับ หลวงพ่อโสธรซ้อนด้วยหลวงปู่ทวดสร้างโดยไม่มีค่า
ไม่ต้องลงไม่ได้ลูก
จะสองสมุนไพรด้านนั้นเลยน้ำตาลอะไรกลับบ้านว่ากันเอา
ป๊าป๊า
แต่ถ้ามาวัดห้วยมงคลวันหยุดอยากให้ทุกคนได้ทานก็คือขนมหม้อแกง ทำไมแนะนำย้ำขนมหม้อแกงเพราะว่าเขานึ่งที่วัดเลยยี่สิบบาท อ่าเขาไม่ทำวันธรรมดาไม่มีนะครับหม้อแกงยี่สิบบาทขนมกล้วยคนรุ่นใหม่ลองดูเขาใช้กล้วยน้ำว้านึ่งยี่สิบบาท อ่าขนมกล้วยนึ่งที่วัดหม้อแกงนึ่งที่วัดชิ้นละยี่สิบบาทอ่าเชิญครับนี่ของได้ทานครับ นี่นึ่งที่วัดเลย ขนมหม้อแกง นะครับสูตรวัดห้วยเลยครับชิ้นละยี่สิบบาทซื้อกลับบ้านทานกัน เขานึ่งได้ทานเฉพาะวันหยุดนะครับชิ้นละยี่สิบบาทมีขนมหม้อแกงขนมกล้วยร้อยครับของดี
อะไรคะ
หนูมานี่
ทุกวัดเขาห้าปีห้าเบี้ยรุ่นนี้ไม่มีเช่าครับ บาทสองบาทมีกล้วยกินได้
ไฟฟ้าถ่ายนี่ก็หนีจะหนูจะไปไหน
แต่หนึ่งร้อยวัดของรุ่นนี้
จะลงไปข้างล่าง
ฮะ
เขาไม่มีเช่า
มันจะลงไปข้างล่าง
มันจะไปแล้ว
จะลงไปแล้ว
ผม
นี่ทำจมูกวะเนี่ยจมูกแดงใช่
ป๊าคะ
ตัวพระเก่าปีร้อยห้า
นะป๊าป๊าคะหนู
นั่งได้ครับ
หนู
รอบ ขอดังอันนี้หน่อย เอาใหม่เอาใหม่